สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำของดีวัดสามงามอีกอย่างหนึ่งครับ คือพระศรีแสลงแงงนะครับ พระศรีแสลงแงงของวัดสามงามนะครับทำตามตำรา โบราณนะครับ จากเขมรนะครับเพราะว่า หลวงพ่อเต๋คงทองไป เขาเรียกอะไรไปธุดงค์แล้วก็ไปศึกษาวิชานี้จากอาจารย์สายทางเขมรนะฮะตอนที่ออกธุดงค์ฮะได้วิชาพระศรีแสลงแงงมา ส่วนที่ผมจะมาแนะนำก็คือ พระศรีแสลงแงงที่หลวงปู่แย้มวัดสามงามนะครับที่เป็นศิษย์หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ สร้างไว้นะครับ มีแบบตะกรุด ก็สร้างน้อยนะครับตอกโคดกระต่ายกระยอยักษ์นะฮะ มีแบบเป็นเนื้อผง มีแบบเป็นโลหะ แล้วก็ผ้า นี่ครับ ตะกรุดอันนี้พิเศษนะครับ เป็นตะกรุดผมเก็บเป็นที่ระลึกครับ นะแอมคนจาหลวงปู่แย้มเสกให้ครับ น่าจะมีไม่กี่แผ่นนะ แล้วก็ผ้าแดง คาถาบูชาครับท่องตามนี้เก้าจบนะก็วิธีบูชาพระศรีแสลงแงงนะครับก็บนด้วยเหล้าขาวไข่ต้มนะครับท่องตามใบฝอยนี่ฮะ เด่นด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับ เข้าหาผู้ใหญ่จีบสาวนะครับแคล้วคลาดคงกระพันครับไปสถานที่อักโคจรก็คุ้มครองเราได้ดีนะครับอันนี้วันนี้ผมจะมา แก้บนนะฮะด้วยเหล้าขาวไข่ต้มนะฮะ บูชาเนี่ยจุดธูปห้าดอก ท่องตามใบฝอยนะฮะ แบบนี้ครับอันนี้ผ้าห่อศพนะครับตายวันเสาร์ของอังคารนะสร้างน้อยนะครับของปลอมเยอะนะครับศึกษาให้ดีนะครับมีสร้างมา ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะอันนี้คือครั้งที่สามนะ ขลังมากเลยครับศึกษาให้ดีนะครับ ส่วนใครที่บูชาพระศรีแสลงแงงนะครับก็ ศึกษาให้ดีนะครับของเสริมของเก๊ของปลอมมันก็มีมาทุกอย่างนะครับตะกรุดอย่างเงี้ยฮะไม่ทันยุคเงี้ยพยันห่อศพที่ไม่ใช่ของแท้ครับมาตั้งแต่แรกฮะตั้งแต่ยุคสมัยตั้งหลวงปู่แย้มอยู่ก็มีของปลอมออกมาตั้งเยอะแยะเลยฮะ ก็ของแท้นะครับใช้ได้ผลแน่นอนครับเด่นด้านมหาเสน่ห์โชคลาภนะครับป้องกันนะไปสถานที่อโคจรคุ้มครองเราได้เลยครับ ก็ ถ้าเราอยากรู้ประวัติพระศรีแสลงแงงแนะนำให้ Google ครับพิมพ์คำว่าพระศรีแสลงแงงครับหรือดูที่ YouTube ของผมนะครับโก้เยาวราชนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ